อะไรอ่ะห้าครบแล้วเหรอ น้องจรวดติดแล้วเหรอ โอ้ยดินมันยังไม่แห้งเลยพี่จาน ถึงว่าตอนนี้เขาอัดไม่ได้นะครับดินมันเปียกอยู่
เดี๋ยวจะต้องคุยกับเจ้าของเขาก่อน
แล้วแต่เลยครับ
ยังไม่รู้จักบ้านเลยรับงานเนี่ย
รับงานยังไม่รู้จักบ้านแล้วฟางเลยถูกใช่ไหมเอาเจ้าถูกนะ ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนละฝันทุกคนเลยนะครับ มาขนฟางครับวันนี้อ๋อ สามร้อยก้อนมากันห้าคันนะครับ
หล่อ
ว่ายังไงลุง
ทำไมหล่อจัง
โอ้ยก็ธรรมดา ไอผมนี่มันก็โอ้โหพูดแล้วก็หาว่าคุย อยากจะบอกว่าสาวๆนี่ไม่มองผมหรอกโอ้ ไม่มีมองนะครับผมเขาฮะ
คุณมีเมียแล้ว คุณมีเมียแล้ว
คุณอย่ามาพูดมั่วไปเลยครับเดี๋ยวผมตามตูดนะครับ
คุณจะตัดคำนี้นะ
ไม่ผมไม่ตัดหรอกผมยังไม่มี
โอ้โห ได้เลยครับ
ถ้ามีนะให้มาคอมเมนต์เลยว่าคนไหนนะ ไป รถช่างผีครับคันนี้ อ่ะอีเขียวนะผม ไปเดี๋ยวเราไปบ้างนะครับผม เอามีแต่ท่อดังกันหมดนะครับผม ท่อเดิมอยู่คนเดียวนะครับ โอ้ ว่าจะไม่เอารถมาจะมาถ่ายเขาอย่างเดียวนะผมก็มันก็ยังไงอยู่นะ เอารถมาด้วยดีกว่ามาเล่นสนุกสนุกกับน้องๆนะครับ ยังไงล่ะหลวงพ่อล่ะ เดี๋ยวผมผ่อนไปก่อน อะไรอ่ะห้าครบแล้วเหรอ ทางขึ้นยากนะครับ อะไรพอน้องจรวดติดแล้ว พอน้องจรวดติดแล้วเหรอ โอ้ยดินมันยังไม่แห้งเลยพี่จาน ถึงว่าตอนนี้เขาอัดไม่ได้นะครับดินมันเปียกอยู่ ไป โอ้ ดีเออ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 อะไรอย่างงี้นะ ไปเลยพน้องจรวด โอ้ยลื่น
รื่นมากเลยนะ ออกยากกันนะเนี่ย เห็นเลยบอกพอ
โอ้ย รถเปล่า ไปเลยลำโฟ ไป ลงเลยเขียวลงเลย มักทางไหนก็ลงมาทางนั้นเลย เอาแล้วเขียวแล้ว เอาแล้วเขียวแล้ว ไปทางนี้ดีกว่า อุ้ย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 ตกหลุม โอ้ท่อนี่ มัวแต่ทำงานนะครับเออพอต้องจรวด เลยไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับผมแดดก็ร้อนนะครับจะ
จ๋าหลัดบอก
ใส่ อะไรล่ะเขาเขาเรียกอะไรล่ะ
เย้ย
ติดกล้อง GoPro ไว้ในหัวก็ แดดมันร้อนนะครับผมสู้ไม่ไหวนะครับก็ต้องเอาหมวกมาใส่นะครับ
เดี๋ยวจะตัดจบ
นี่นะเหลือนิดเดียวนะครับ
ตัวตัวเขาไว้ดักกันรอย
ทาง ตรงนาก็ค่อนข้างที่จะแฉะนะครับฝั่งโน้นเราก็เลยทำการ ย้าย
ค่ะค่ะ
เอามาไว้
ค่ะแต่ดักกันรอย
นี่นะครับทางออกจริงมันไม่มันไม่แห้งเออมันไม่เปียกหรอกแต่ว่าตรงทางออกมันเปียกนะครับแล้วก็สูงนะครับ เราก็เลย ย้ายเอาไว้ข้างทางนะครับนี่ ก็ เหลือนิดเดียวนะครับเหลือของพ่อน้องจรวดนะครับ เอาโลโฟขับไปข้างหน้าก็มัดเลยก็ได้ นี่ก็จะเป็นของผมนะ ถึงบ่สิบ ไม่ถึงล็อก นู่นนะครับสาม สามคันข้างหน้าอีกสองคันเป็นห้าคันนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้าก่อน โอ้ที่ก็ แคบนะครับ ติดขาด้วย ที่แคบแล้วคนมันอ้วนเราไม่รู้นะ ไป เดี๋ยวเราจะมาหลบให้พ่อน้องจรวดใส่นะครับผมก็ ไปไปข้างหน้าก่อน <laughs> เราเฟล นี่ก็มา ทาง ทางบ้านที่เขาให้มาขนเขาให้ก้อนละแปดบาทนะผม ก้อนละแปดบาท
แกไม่น่าจะออกงานนะ
อะไรนะลูกฟิว
เดี๋ยวโทรคุยกับด้วย
ฮะ
เดี๋ยวจะโทรคุยกับเจ้าของเขาก่อน
แล้วแต่เลยครับ
ยังไม่รู้จักบ้านเลยรับงานเนี่ย
รับงานยังไม่รู้จักบ้านแล้วฟางเลยถูกใช่ไหมเอาเจ้าถูกนะ <laughs> ไปดูพ่อน้องจรวดนะครับ นี่นะครับโอ้ดับเครื่องมาที่เรียบร้อยนะครับกูมานาช่วยข้างดับไป
ฮะ
ดับกูมานามีเจ็ด ตอกให้
ครับครับ
ถึงสิบไหม
น่าจะ
คันเขียวก็บันดาโอ้พอดีจะแมกติกจะดะคันเขียวไว้สัตว์มัดเด้อคันเขียวเด้อ
มาเองนี่
มัดขับแรงเรื่องเจ้าของเขา ไม่ใช่ว่าแรงนิ่มนะแรงแบบไม่นิ่มนะ มันจะโยกเสียศูนย์ไปไม่ถึงบ้าน นายอะไรนี่ อะไร
ครับ
เทน้ำ โอ้ นี่นะครับ เดินหอบนะผม เจ้าของบอกว่าขับสนุกกว่าเดิมเยอะนะครับ ไหนล่ะ เจ้าของบอกว่ากำลังเครื่องมันสู้กว่าเดิมนะครับ สู้กว่าเดิมมันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะขากาวนามันดีดตัวอย่างนี้เหรอผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า ผมก็ลองขับดูจริงๆมันก็เออมันก็สู้กว่าเดิมนะครับ ครับแรงไม่แค่ประมาณนี้เนาะเราดึงสายพานนะครับมันก็ มันก็ดีดตัวขึ้นมานะครับ เทน้ำใส่บ่ แต่ผมก็ตกใจนะครับนึกว่ามาน้ำรั่ว นี่ จะได้เลยนะครับ ใส่ขากาวนาหนึ่งศูนย์นะครับแรงนิดหน่อยนะครับ เอาช่างแต๊ดยกมาให้พ่อน้องจรวดหน่อย เอานะครับนี่เลย มาเดี๋ยวผมยกก่อนนะครับ ไปนะครับผม เราจะตามตูดลุงโฟไปนะครับผมรถช่างผีนะ ไปนะไปแบบนิ่มๆนะครับ โอ้ฟางหนาจังนะครับตอนนี้ หนาดีมากเลย ตัวอัดคูปต้า โอ้ฟางตัวนี้สวยมากจัง ทำไมสวยจังฟางตัวนี้ครับหว่านข้าวสัมพันธ์หรือเปล่านะครับเหมือนกับเพิ่งเกี่ยวมาเลย อ้าวทางนะครับทางสวยมากนะครับ สวยมากเลยนะครับมีแต่หลุมเลยเนี่ย ทางตรงนี้ไปเร็วไม่ได้นะครับ ต้องค่อยๆไป ต้นไม้หรือเปล่านะครับ โอ้ โอ้ <laughs> โยกนะครับผม ลืมมองข้างหนึ่งนะครับตกหลุมเลย ตามจริงคนฟางนะครับผมน้ำหนักไม่มากเลยนะ น้ำหนักน้อยมากนะครับแต่ว่า มันน้ำหนักมันลอยนะครับน้ำหนักมันไม่ลงพื้นมันไม่ลง มันจะโยกเยกโยกเยกนะครับเวลาขน นี่นะครับ โอ้ปลา ปลาคอปลาคอ คือปลาเขาซะนอ บืบบาบบืบบาบ ทางก็คิเรนะครับผม ไม่เป็นไรไป ถ้ามันลงลงทั้งสองล้อก็ไม่มีปัญหานะครับผมถ้ามันลงข้างเดียวนะมันจะโยกนะครับ แต่ว่าก้อนฟางแค่นี้ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับ ถือว่าน้อยน้อยมากนะครับ พอดีแหละจะว่าไม่น้อยจะว่าน้อยมันก็ไม่เชิงนะครับมันก็พอดีนะครับ สำหรับทางแบบนี้เนาะ โอ้ป่าคือมันหลายแท้ปลาคอนปลาคอน